เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
คุณค่าของน้ำป่าที่หลากไหลมาปะทะกับสายน้ำเดิมต้นแก่ง คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่จะช่วยกระตุ้นเตือนความทรงจำแห่งสัญชาตญาณการดำรงพันธุ์ของสัตว์น้ำจืด ที่ว่ายหากินอยู่ในแหล่งน้ำที่กว้างไพศาล การนัดหมายของฝูงปลาในตระกูล catfish เกิดขึ้นเพียงปีละครั้งตรงบริเวณหัวน้ำแดงไหลเอ่อ การชุมนุมของปลาที่ใช้หนวดตามกลิ่นอาหารจะมีขึ้นเมื่อฝนแรกของฤดูกาลผ่านพ้นไปไม่นาน
หวายน้ำเปียก
สัญชาตญาณบางอย่างที่ก่อขึ้นโดยมีธรรมชาติเป็นผู้กำหนด
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ได้ปลุกเร้าอารมณ์ดิบในตัวตน
เอาไปอีกเบ้าหนึ่งก่อนนะ
ให้ปลาเหล่านี้ว่ายทวนน้ำมาออตูกันอย่างหนาแน่น
อยู่ริมกันน้ำจะไหล
กลิ่นคาวของฝูงปลาจำนวนนับหมื่นแสนซึ่งพากันมาชุมนุมบริเวณหัวน้ำแดงไหลเอ่อ
น้ำจะไหลลง ไหลขึ้น
ช่วยให้ปลาตามกลิ่นขนาดใหญ่
ก็ยังมันยังงงหาที่เกาะอะไรไม่ได้ปล่อยกลางน้ำเป็นเหยื่อปลาหมด
ถือเป็นโอกาสทอง ที่จะเก็บตุนอาหารให้เพียงพอ
ปล่อยตะลิงนี่มึงจะเกาะ
ก่อนที่มันจะว่ายไปกบดานยังวังน้ำลึกต่อไป
ใส่กระชังไว้ก่อนดีกว่ามั้ง
ฮะ
ใส่กระชังไว้ก่อน เดี๋ยวทำมา
ปลาในตระกูล catfish เมื่อเติบโตเต็มวัยจะมีน้ำหนักมาก จึงเป็นปลาเกมที่นักกีฬาตกปลาต้องการจะได้พบตัวมัน มีนักตกปลาหลายคนจะเข้าใจผิดว่า ปลาในตระกูลนี้จะกินเหยื่ออาหารที่เป็นซากเน่าเท่านั้น แต่ในแหล่งน้ำธรรมชาติที่ยังปรากฏมีลำน้ำเดิมไหลอยู่ ปลาเหล่านี้ยังคงมีนิสัยปลาป่าที่ล่าเหยื่อเป็นในการดำรงชีพ การตกปลาด้วยเหยื่อหมักอาจทำได้ในบางฤดูเท่านั้น ในถิ่นอาศัยที่อุดมสมบูรณ์ ปลาตระกูล catfish จะเลือกกินอาหารที่ยังสดเท่านั้น
ไม่ถึงเบียร์ แค่นี้
แม้พวกมันจะเป็นปลาล่าเหยื่อเช่นเดียวกับปลากระสูบหรือปลาชะโด แต่การล่าที่จะตกให้ได้ตัวมันด้วยคันเบ็ดนั้น เป็นสิ่งที่จะต้องใช้ความมานะอดทนอย่างมาก ปลาในตระกูล catfish ใช้วิธีหาอาหารโดยการว่ายตามกลิ่นคาวของเหยื่อ ซึ่งได้แก่ฝูงปลาชนิดต่างๆ พวกมันจะไม่ว่ายไล่โฉบเหยื่ออาหาร เนื่องจากการล่าเหยื่อจะกระทำในเวลากลางคืน ปลาชนิดนี้มักว่ายหาอาหารเป็นเวลา บางครั้งอาจตกได้ตัวในช่วงหัวค่ำ ตั้งแต่ดวงตะวันเพิ่งคล้อยไปจากท้องฟ้า
ฝนตกก็กินจับ
และจะหยุดทิ้งช่วงหากินอีกครั้งเมื่อหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
พอถึงดินแล้ว ทิ้งไว้เลย ดึงให้มันได้นะ
แต่บางครั้งก็มีผู้ตกปลาชนิดนี้ได้ในช่วงหัวรุ่งไปจนถึงฟ้าเริ่มสาง
วันนี้พอถึงดินมันก็ว่ายไม่เป็นไร
การล่าตัวมัน จึงต้องใช้ความอดทน
อย่าลืมผูกล็อก
รอเวลาในจังหวะที่ปลาว่ายออกหากิน
ตัว คันเบ็ดตลอดเวลา ผูกเสร็จแล้วดึงเทสด้วยเวลา ที่ดึงสายตัวนี้เทสเพราะว่าเวลามันหลุดไปแล้วเนี่ยมันจะได้นั่นแล้วก็ตัวนี้ระวัง เวลานั้นนะกระตุกปลด
แม้ขนาดของปลาจะทำให้ปลาตระกูล catfish เป็น big game ที่นักตกปลาหมายปอง
ดึงไปมันจะได้ไม่หลุด
แต่มันก็มีอุปสรรคกับผู้ต้องการล่าตัวมันได้
เรื่องสำคัญมากเลยคันเบ็ดผูกกลางคืนไม่ได้
เนื่องจากปลาเหล่านี้จะหากินแต่ในเวลากลางคืนเท่านั้น
วางตรงไหนก็ต้องผูก
Night Fishing จึงเป็นเกมการตกปลาอีกประเภทหนึ่ง ที่นักกีฬาตกปลาเมืองไทยให้ความนิยม และอีกสักครู่เราจะไปดูกันว่าการตกปลาแบบ Night Fishing ในแหล่งน้ำธรรมชาติเขาทำกันอย่างไร
นั่น ลูกปรากฏโอ้โห
ตึกตึกตั้งนานเลย
Night Fishing เป็นการตกปลาในยามค่ำคืน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการตกปลาชนิดนี้ ควรเลือกเวลาออกเดินทางในคืนที่เป็นเดือนแรมเท่านั้น คุณสุธีสุทธิวงศ์ได้ดัดแปลงแพล่องน้ำมาผูกเพิงขึงผ้าใบกันฝนไว้อย่างหนาแน่น เพื่อเกมการล่าที่จะมีขึ้นต่อไปหลังจากนี้ การตกปลาแบบลอยลำในแหล่งน้ำที่คาดว่าจะมีปลามาออตัวอาศัยอยู่ จะต้องใช้เวลาเตรียมการมากกว่าเกมตกปลาธรรมดา เราใช้แพไม้ไผ่สองลำเป็นพาหนะในการเดินทางตลอดทริป ลำหนึ่งเก็บไว้สำหรับหลบฝนที่อาจจะสาดเม็ดละอองมาได้ตลอดคืน ส่วนอีกลำเป็นแพดันติดเครื่องยนต์ที่จะพาเราไปสู่ที่ตกปลา แม้เกมนี้จะเรียกกันว่า Night Fishing แต่การเดินทางนั้นควรเริ่มต้นก่อนที่ตะวันจะหลบไปจากแนวสันเขา หัวน้ำแดงซึ่งเป็นแหล่งชุมนุมของปลาจำนวนมาก คือจุดที่น้ำป่าจากภูเขาไหลมาชนกับน้ำเขื่อนเดิมที่เคยใสมรกต น้ำป่าซึ่งหลากทะลักมาในฝนแรกแห่งฤดูกาลจะมีกลิ่นคาวจัด ซึ่งจะเร่งเตือนให้สัตว์น้ำจำนวนมากพากันว่ายสวนกระแสมายังจุดน้ำชน
ให้ปลากดเหลืองนี่ดู ถ้าลักษณะนี้ดูฮะดูดูนะ มันจะออกลายจุดๆคล้ายๆกับปลาดุกอุย ลายไหมออกเหลือง ปลาพวกนี้ก็โลกว่าสองโลนี่ก็น่าทาน ลักษณะต่างกันอยู่ที่ว่าเราดูบางตัวมันเพรียวเพราะมันเป็นเป็นพวกประเภทตัวผู้ นะถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยมันจะป้อม
ณ บริเวณที่เกิดหัวน้ำแดง
ป้อมสั้นอย่างเงี้ย
ที่ซึ่งเป็นแหล่งชุมนุมปลาสำหรับปลาบางชนิดที่นี่มันจะเลือกคู่เพื่อดำรงพันธุ์ตามธรรมชาติ
สังเกตจาก หนวด คันคางหรือว่าหนวดหากินกลางคืนเนี่ยปลากดธรรมดาทั่วไปก็จะประมาณครึ่งตัวเอง
แต่สำหรับปลาบางเผ่า เช่นปลาช่อนงูเห่าที่เราช้อนตักขึ้นมาด้วยสวิงนี้
แต่ถ้าปลากดคังแล้วนะฮะ
มันมานัดชุมนุมเพียงเพื่อรอฮุบลูกเหยื่อที่มีอยู่อย่างมากมาย ปลาช่อนงูเห่าเป็นที่กล่าวขานไว้อย่างน่ากลัว บางคราวก็เตลิดเปิดเปิงจนกลายเป็นว่ามันคือปลาพิษที่มีเขี้ยวร้ายสามารถจะกัดสิ่งมีชีวิตให้ถึงตายได้ แต่คุณสุธีก็ยืนยันด้วยการพิสูจน์แล้วว่า มันก็คือปลาในตระกูลเดียวกับปลาช่อนปลาชะโดหรือปลาก้างที่ไม่มีพิษสงอันใด ปลาช่อนงูเห่าเป็นปลาที่ไม่ว่องไว มักลอยตัวนิ่งอยู่ตามขอนไม้ที่ล้มใกล้น้ำ ด้วยเหตุนี้มันจึงถูกล่าตัวโดยง่าย จากการล่าด้วยฉมวก
ไปอย่าเดิน
หรือบางครั้งมันก็ถูกยิงด้วยลูกปืน
ปล่อยเลยนะ
ปัจจุบันเป็นที่น่าสังเกตว่าปลาชนิดนี้ใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เราจึงตกลงใจที่จะปล่อยมันไว้ใกล้กับแพที่พัก เพื่อที่มันจะได้ว่ายเกาะแพอาศัยจนกว่าจะขยายพันธุ์ต่อไป
มันลอยไหม เปิดแล้วเปิดแล้วเอาวิ่งป่าไปเรื่อย
ทุกปีชมรมตกปลาแพน้ำโจนจะมีการนัดหมายหมู่มวลสมาชิกชมรมที่นิยมกีฬาตกปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยกัน มาร่วมกันทำพิธีปล่อยพันธุ์ปลากันอย่างพร้อมหน้า ซึ่งในปีนี้สมาชิกของชมรมจำนวนมากกว่า สองร้อย คน ได้บริจาคเงินหาซื้อพันธุ์ปลารวมแล้วได้มากกว่า ห้าแสน ตัวในการปล่อยพันธุ์ปลา นักกีฬาตกปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติทุกคน ย่อมรู้กฎกติกาที่กำหนดไว้สำหรับการกีฬาอย่างถ่องแท้ ในการตกปลาเพื่อค้นหาปลาเกมตามที่กำหนด บางครั้งเมื่อมีปลาลูกหลงมาฉวยเบ็ด นักกีฬาสำหรับเกมนี้ทุกคนจะรู้ว่าเขาควรจะต้องทำอย่างไร
พูดถึงวิธีการตกนะฮะหรือว่าเทคนิคการตกเนี่ยถ้าเป็นปลากดคัง อย่างตัวที่หางแดงปลากดคังนี่ถ้าตัวเล็กๆนี่ส่วนใหญ่จะเรียกเป็นปลากดแก้วนะฮะเพราะว่าตัวนะมันมันจะใส นะหางก็ใสเห็นเห็น นะแล้วก็ตัวนี้จะเอ่อเวลาที่อาศัยหรือว่าที่ชอบสุดคือชอบน้ำไหลถ้าน้ำนิ่งๆจะไม่มีตัว นะแล้วก็อยู่ได้ลึก นะชอบน้ำไหลสุดเพราะนั้นเราไปตกเนี่ยเราจะไปตกตามแก่งน้ำไหลนะในฤดูที่เอ่อน้ำหลากแล้วก็ต้นฤดูฝนนะ มันจะมีปลากดคังเนี่ยชุกชุมมากแล้วก็อย่างนี้ไปถือเป็นขนาดเล็ก สถิติตรงนี้ที่ได้ใหญ่สุดก็ประมาณหกสิบกิโล นะโดยการวางเบ็ดราว อาหารที่ชอบคือ กินประเภทอาหารของคาวประเภทปลานะฮะที่เป็นของคาวคือปลาตัดก็กินปลาสดๆเนี่ยกินแต่ถ้าตายเน่าๆแล้วจะไม่กินตัวนี้ แล้วโปรดที่สุดก็คือปลาบู ปลาบูนี่รวมไปถึงปลาบูหินหรือเขาเรียกปลาโดดหินนะที่อยู่เกาะตามแก่งหินเนี่ยที่เขาใช้ตกกันชาวบ้านใช้ตกเพราะตัวนั้นก็ รสชาติมันขมแต่ตัวนี้ชอบกิน นะแต่ทั่วไปเราจะตกด้วยไส้เดือน นะไส้เดือนแล้วถ้าชาวบ้านเขาวางเบ็ดราวเนี่ยเขาจะใช้ปลาบูตัด เป็นตัวที่วาง นะ เป็นเหยื่อทีนี้มาถึงปลากด กดเหลืองนะกดเหลืองนี่ เป็นฤดูนะเป็นฤดูถ้าเกิดว่าในฤดูนี้เราเราสังเกตเราตกด้วยเหยื่อเป็นหมายถึงว่าปลาเป็นเล็กๆนี่ธรรมชาติมันจะกินปลาเป็นเลยนะฮะปลาตัวนี้ แล้วก็ เหยื่อหมักก็กินในฤดูหนาวฮะเขาชอบนิยมตกฤดูหนาว แต่ว่ามันเจออะไรกินหมดนะไม่ว่าจะเป็นของเน่านะ ปลาเป็นนะ แมลงมันก็กิน นะทุกอย่าง แล้วก็ไส้เดือนที่เราตกได้เนี่ยนั่นนะคืออาหารเหยื่อสด นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทของคาวก็กินนั่นก็คือตับไก่ ที่เราตกได้ตัวใหญ่ๆก็เพราะตับไก่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยขนาดของปลากดเหลืองที่เราตกได้ก็ ประมาณห้ากิโลหกกิโลเท่านั้นเองไม่เคยได้ใหญ่กว่านั้น แล้วแค่นั้นก็รู้สึกว่าตัวมันจะอุ้ยอ้ายเต็มทนแล้ว นะเพราะเวลาอ้วนมากๆเนี่ยหลังจะโก่ง ฮะว่ายน้ำจะไม่ไหว เอ่อนักตกปลาชอบเอาเหยื่อหมัก นะสูตรเหยื่อหมักที่มาตกปลากดปลากดนี่ก็คือปลากดตัวนี้ นะ สูตรตัวนี้ก็แล้วแล้วแต่เลยบางคนนี่ทำสูตรอย่าง มากินแรงมากนะแล้วก็เปิดกันนี่ห่างเป็นกิโลก็ได้กลิ่นอย่างเงี้ย นะปลากดก็กินนะอันนั้นก็กินมันจะเป็นกลิ่นที่เรียก ให้มันขึ้นมาหาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าได้เปรียบหน่อยก็ตกที่น้ำไหลเอื่อยๆจะได้ปลาเร็ว นะสำหรับเหยื่อหมัก แต่ทางเราทางนี้ต้นน้ำนี่ไม่ค่อยนิยมกันแต่ส่วนใหญ่จะไปใช้ลูกปลาเป็นตกอย่างที่เราตกตัวนี้ใช้ปลาเป็นตก นี่ปลาเป็นนี่หาง่ายนะนอกจากว่าเราขึ้นไปบนแก่งทอดลูกปลาเล็กๆมาก็ได้ ปลาเล็กมาแล้วก็เกี่ยวเหยื่อแต่เวลาเกี่ยวนี่เขาจะต้องเกี่ยว เหยื่อตัวนั้นเกี่ยวค่อนสันหางไปทางไปทางหลังกระโดงหลังคีบ
Night Fishing คือเกมตกปลาในตระกูล
คีบหลังแล้วก็เกี่ยว
catfish ที่จะออกหากินแต่เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น
เทคนิคต่างๆนี้ก็อยู่ที่ว่า การใช้มีเยอะ
ปลาในตระกูลนี้ทั้งหมดจะเป็นปลาหนัง
เพราะอันนี้ก็เป็น
ที่ใช้หนวดคลำทางหาอาหารด้วยการตอมกลิ่นทั้งสิ้น
เรื่องของการหากิน อันแรกคือดมกลิ่น คำทาง มันสั้นมากเพราะมันจะว่าย
ปลาเกมที่เราจะตกในคืนนี้มีตั้งแต่ปลากดขาวธรรมดา
กินเหยื่อเนี่ยไม่รุนแรงครับเท่ากับปลากดหรือว่า
ไปถึงปลากดเหลือง และปลากดคัง แต่บางครั้งบางคนก็อาจจะหวังว่าจะได้พบกับปลาแดง ปลาป่าที่หาตกได้ยากยิ่งอีกชนิดหนึ่ง
ตัวแรก ร้องเลยนะ
ทักทายทักทาย
ทักทายกัน อ๋อ ด้วยลึกด้วย
กบ
แสบ
หนึ่งในคณะทีมงานส่องโลกที่ตามมาสมทบจากชลบุรี เป็นผู้ที่โชคดีอย่างเหลือเชื่อเมื่อการเก็บสายตรวจเหยื่อในการตกปลากดพบว่าปลาแดงได้แอบมาฉวยเหยื่อชิ้นนั้นอย่างที่เขาไม่ทันรู้ตัว ปลาแดงตัวนี้น้ำหนักตัวประมาณเจ็ดขีด
กินเรียบๆแดงกินไม่รอหรอก
ซึ่งพอฟัดพอเหวี่ยงสำหรับจานเปลที่จะทอดได้พองาม แต่เมื่อวัดขนาดกับปลาเต็มวัยที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ปลาตัวนี้มีขนาดอยู่ในลำดับหางแถวสุดท้ายสำหรับปลาป่าแห่งลำเขางู
แดงนี่นะปลาแดง
สำหรับคุณสุธีสุทธิวงศ์ Night Fishing
ย้อนมา
ควรเป็นปลาที่มีน้ำหนักตัวเกินกว่าหนึ่งกิโลกรัม
ปลาแดงเนี่ยเวลานักตกปลาชอบ ไปหากันเพราะว่าตัวนี้เป็นปลาที่ทานอร่อยแล้วก็ ฟันคมนะฮะนี่ฟันคมมากถ้าเรามาดูข้างนอกแล้วนี่ฟันมันเหมือนปลาเค้า นะเนี่ยถูกไม่ได้ถูกติดเลยฮะ เพราะนั้นตัวนี้ถ้าตกเนี่ยต้องใช้สาย leader ที่เป็นสายเหล็ก แล้วก็นิ่มๆเส้นเล็กๆนะกันขาด นะตัวนี้ขนาด สาย สาย leader ที่เราทำเป็นเป็นสายชิ่งสายเอ็นเนี่ยยังเกือบขาดเลยเนี่ยฟันเพราะว่าฟันตัวเนี้ย มันสีพับเดียวเนี่ยขาดแล้วเนี่ยฟันคม ลักษณะคล้ายๆปลาเค้าถ้าเรามองอย่างคล้ายปลาเค้าตัวเล็กนี่ยังยังขนาดเล็กมาก นะแล้วอาหารที่ชอบคือปลาเป็นแต่ว่าที่โปรที่สุดก็คือปลาลูกปลานวลจันทร์ เพราะตัวนั้นจะมีสีขาวแล้วก็ไอ้ตัวนี้ชอบมา ในฤดูน้ำหลากเนี่ยเรา
พายุฝนตกกระหน่ำมาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว ลมที่กรรโชกแรงมาตามช่องหุบทำให้แพพัดออกไปขวางน้ำเชี่ยว แต่ในจังหวะที่เราจะถอดสายโยงยึดติดกับตอไม้นั้น ปลาหลงฝูงคือปลากระทิงดำซึ่งเป็นปลานอกเกมก็พากันมาฉวยเหยื่อไส้เดือนที่หมู่พวกได้วางคันเบ็ดเอาไว้สำหรับตกปลาแขยงโดยเฉพาะ
สายที่ผูกอะผูกให้อยู่มาสำคัญเลย
คุณสุธีสุทธิวงศ์เฝ้าย้ำให้เราคอยระวังในการวางคันเบ็ดอยู่ตลอดคืน
หาตัวนี้มาใส่ปักปักมาดีกว่า
เนื่องจากปลาที่อาจฉวยเหยื่อมีขนาดใหญ่
หามันไม่ได้การ เพราะงั้นมันไม่โดนะมันมันลากแล้ว
เกินกว่าที่ใครจะคาดการได้
โดนลงไปดีมันกระแปงนี่ลงไปด้วย จริงๆเนี่ยเนี่ยลงกระแปงนี่ลงไปด้วยเลย
ไม่มีเสียงพร่ำรำพันต่อไปเมื่อกองไฟใหญ่ถูกจุดขึ้นกลางลำแพ เป็นโชคดีของเราที่ทัศและตีคาดการล่วงหน้าได้ทะลุ จึงช่วยกันสร้างเตาดินแบบง่ายๆไว้หุงข้าวสำหรับคืนนี้
ข้าวข้าวสุกมั้ง
เราตกได้ปลากดคังมาเต็มกระชังเพียงพอที่จะปรุงอาหารเลี้ยงคนทั้งแพไปตลอดสัปดาห์ แม้จะไม่มีหม้อไหสำหรับการหุงหาอาหารแต่ทัศก็ผ่าลำไม้ไผ่เตรียมไว้สำหรับการหลามข้าวอย่างเรียบร้อย อาหารค่ำของคนตกปลามื้อนี้คงเป็นไปแบบสุกเอาเผากิน เราหลามข้าวด้วยไม้ถ่อแพที่เตรียมไปสดๆส่วนกับข้าวคงไม่พ้นปลาย่างที่รมควันจนติดเนื้อละมุน ไม่มีนิทานใดๆเมื่อเอื้อนเอ่ยหลังกองไฟคืนนี้ จะมีก็แต่เพียงความหวังสำหรับรุ่งสางของวันข้างหน้าเท่านั้น ความโกลาหลเกิดขึ้นเมื่อหัวรุ่งของวันต่อมา ปลากดคังและปลาเหลืองจำนวนมากได้เข้ามาฉวยเหยื่อ มันเป็นจังหวะเดียวกับที่ฝนสาดเม็ดเป็นละออง พวกเราที่รอถ่ายทำจึงต้องระวังอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เตรียมไป
น้ำหนักใช้ได้แล้วตัวนี้ เริ่มดีแล้ว
ใส่มาพานตัวนี้ด้วย
ผ่านให้มันก่อนตักปลาปลาก่อนนะ
ปลาดูเหมือนจะฉวยเหยื่ออย่างทีกระชั้น
ไม่ใหญ่แล้วตัวมันเท่าไหร่ละ
การตกปลายังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
ฮะ เล็กกว่า เออแต่มันอยู่ลึกอะ
ทุกๆคนบนแพเริ่มสนุกเกิดความคึกคักเป็นพิเศษ
เบรกตัวนี้ออก
แต่สำหรับผมและทีมงานส่องโลกแล้ว
เบรกตูดอย่างนี้แหละมัน มันจะออกเงี้ย
ครั้งนี้เป็นบทเรียนที่เราจะต้องแก้ไข
แต่ตัวนี้มัน กดเหลืองแต่จะออกสีดำเพราะมาอยู่น้ำลึกตรงนี้ร่องนี้จะลึกกว่าพอขึ้นมาจะสีดำเดี๋ยวจะเหลืองแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนกระชังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว ขอลูกปลาใหม่ เนี่ยตกปลาคืนนี้ไม่ต้องไม่ต้องเป็นจะเป็นถ้าเป็นปรากฏนี่ไม่ต้องใช้สายไอ้ ไอ้เหล็กหรอก เป็นสาย เอ่อสายเอ็นนั้นใหญ่ๆเนี่ยใช้ได้แล้ว แล้วเวลาใช้เกี่ยวลูกปลามันจะได้ให้ตัวดี
ความชื้นของละอองฝน
เดี๋ยวนะ
ทำให้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไปใช้งานเกิดความขัดข้อง
ไม่เกี่ยวไม่ได้จับ ไม่ถนัดนี่เกี่ยวไม่ได้ไม่ได้
ความห่างไกลระหว่างเส้นทางของนักตกปลากับคนทำสารคดีก็เริ่มที่จะเหินห่าง พวกเราจำเป็นจะต้องหยุดงานไว้เท่านี้
ค่อนหาง พอตุ้มมันถ่วงถึงพื้นดินเนี่ยตัวนี้จะว่ายขึ้น
เพื่อรอไว้แก้ตัวใหม่สำหรับทริปหน้า
พอถึงพื้นดินปั๊บไอ้ตัวนี้มันจะว่ายขึ้นอย่างเงี้ย
ฉากสุดท้ายของ Night Fishing ที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะลำบากเกินแรง
โยนไม่ไกลหรอกโยนให้มันนะ เพราะน้ำตรงนี้ลึก
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน